สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนกันยายน 2565 นะคะ เดี๋ยวเรา อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ไพ่ ออกมาดีๆ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ท่าน ให้ไพ่ออกมาดีๆ ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ ขอให้ท่านเตือนนะคะ เตือนผ่านไพ่เศียร108นี่แหละ โดยที่อาจารย์จะ เป็นสะพานบุญให้นะคะ อันนี้ เหลืออีก3ใบ เอาละ อีก2ใบ เดี๋ยวดูกันว่า โห เปิดมาใบแรกก็ดีแล้วอะ นี่ก็ดีอีก นี่ก็ดี โห ดีหมดเลย น่าอิจฉาจังเลย ไพ่เศียร ใบกลางนะคะ นะ ของชาวธนูในเดือนกันยานี้นะคะ จะได้เศียรปู่พิราบนะคะ ปู่พิราบเนี่ย จะเป็นปางอวตารของพระศิวะนะคะ นะ ทางอินเดียเนี่ย เขาจะเรียกว่าพระไพรวะ ซึ่ง เป็นปางที่ดุมาก ดุมาก ดุร้ายมากนะคะ แล้วก็ บางทีก็ เขาเรียกอะไรนะ ในตำนานอ่ะ ท่านก็จะรับคำสั่งจาก พระศิวะโดยตรงนะ แบบว่าไปปราบอสูรไปฆ่าอสูรอะไรประมาณเนี้ย เหมือน ในช่วงจังหวะหนึ่งที่ ท่านจะต้องไปฆ่า ตัดหัวทักษะประชาบดีอ่ะ พ่อของพระแม่สตีอ่ะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ เป็นปางที่ดุนะ ไม่มีใครที่แบบ สามารถหยุดยั้งปางนี้ได้เลย ถ้าใจดีก็ใจดีสุดๆ ให้ก็ให้สุดๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ไอสิ่งที่เล่านี่เป็นตำนานนะ จะเล่าไม่หมดหรอกเพราะตำนานยาวยืดมาก ตัดมาสั้นๆนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะคะ อันนี้จะเป็นเศียรของพระพิฆเนศ แต่ว่าเป็นหน้าสีทองทั้งหมดเลยนะคะ อาจารย์ก็ให้นิยามว่าเป็นพระพิฆเนศธาตุทองนะคะ แล้วก็นี้เป็นเศียรของ ไม่ใช่เศียรขอโทษนะ เป็นชฎานะ เป็นชฎาของพญานาคที่เป็นผู้หญิง นะ <coughs> ชฎานาคีนะคะ อันเนี้ยจะบอกว่าสวมหัวได้จริงๆนะ เพราะว่า อาจารย์ก็เอามาสวมหัวอาจารย์ <laughs> แอดมินหัวเราะแล้ว <laughs> นะแต่ว่ามันก็จะเจ็บๆนิดนึงนะนี่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ เอาบูชาให้ องค์แม่ที่เป็นพญานาคนะแต่ว่าจะต้องลอง สวมจาก หัวของตัวเองเนี่ยแหละนะว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะมันก็จะมีตรงเนี้ยจอนหูที่มันบีบหูนิดนึงนะ แต่เราก็ไม่ได้ จะบ้าใส่อะไรทุกวันแล้วเราก็ลองตอนทำอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนบวงสรวงบางครั้งที่ต้องหยิบลงมาอะไรเงี้ยนะมันจะหนักมากเลยตรงเนี้ยตรงสามเศียรตรงเนี้ย แล้วก็เศียรสรุปนะคะจะได้เศียรของพระพรหมธาดาแล้วก็พระแม่อุมานะคะพระแม่อุมานะคะที่เป็นมารดาของโลกนะ เศียร108ของชาวลัคนาราศีธนูนะ ในเดือนนี้ โชคดีนะ จะโดดเด่นนะในเรื่องของความโชคดีได้โชคได้ลาภนะเศียรทั้ง5เนี่ยโดดเด่น เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคลาภ ที่จะมีเข้ามานะคะถ้าถามถึงเรื่องการเงิน คุณก็จะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ ใครที่แบบชอบ การเสี่ยงนะคะชอบการท้าทายการเสี่ยงการอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะ รวยแบบ ปุบปับรับโชคอะรวยแบบฉับพลัน รวยจากการเสี่ยงทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเสี่ยงอะไรนะ แต่ว่าไอ้ประเภทที่แบบขายบ้านขายรถต้องมาซื้อ หวยซื้อเบอร์อะไรกันเนี้ยก็อย่าทำนะคะเดี๋ยวเกิดไม่ถูกเดี๋ยวจะมาว่าอาจารย์นะ อันเนี้ย โชคแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าจะมีความโชคดีจากการเสี่ยง โชคดีแบบไม่รู้ตัวแบบกระทันหันอะไรอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างของตัวเองนะคะอาจารย์เนี่ยจะเล่นหวยเล่นอะไรพวกนี้คือไม่ได้เลยนะคะ1คือเล่นไม่เป็น2คือครูบาอาจารย์ไม่ให้นะคะทีนี้อาจารย์ก็อยากจะเก็บเงินใช่ไหม อยากออมเงิน ก็มีคนแนะนำว่าไปซื้อสลากออมสินไว้นะคะเจ้าหน้าที่เป็นคนแนะนำอาจารย์ก็ไม่เป็นหรอกก็เลยซื้อไปแค่แบบ500ละกันอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปแบบเงินเก็บเนาะเราไม่ต้องถอนออกมาเงี้ยแค่500 1,000ดูดิ แบบมีน้อยมากเลยนะคนที่ดูคลิปอาจารย์มีเยอะกว่าอาจารย์อีกนะ ก็ซื้อไปแค่นั้นแหละแล้วก็เก็บมันไว้เลยอะไรเงี้ยแบบลืมแล้วปรากฏว่าวันนึงมันมีเมสเสจเข้ามา ว่าแบบคุณถูกรางวัลนะในแอปเราอ่ะมันจะมีแบบเหมือนกล่องของขวัญเลยอยู่ข้างหน้านะประวัติแล้วมันขึ้นมาว่าคุณถูกรางวัลที่3หรืออะไรก็ไม่รู้อะที่5อะไรประมาณเนี้ย อาจารย์ซื้อ500นะแต่ได้เงินกลับมา 5,000 แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาบอกว่าโอ้ยโชคดีมากเลยเกิดมาหนูยังไม่ได้เลยคือหลายคนที่ซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้นะแต่ของเราอะซื้อแค่500แล้วอยู่ดีๆมันก็ฟุกได้มาอันนี้แหละเขาเรียกว่าคือความฟุกโดยที่ไม่ตั้งใจแล้วเราได้มานะคะเนี่ยอาจารย์ก็เกิดความฟุกกับเขาเหมือนกันได้แค่ครั้งนั้นนะยันแบบนี้ก็ยังไม่เคยได้นะ เดี๋ยวพาน้องแอดมินไปซื้อไปเก็บเหมือนกันนะน้องแอดมินก็ยังไม่เคยได้นะอันเนี้ยเล่าขำๆให้ฟังว่าความโชคดีบุญหล่นทับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทางด้านการเงินนะ แล้วทีเนี้ย คุณก็จะมีโชคจาก คนรู้จักนะไม่ว่าจะเป็นโชคแบบว่า หางานดีๆมาให้แนะนำสิ่งดีๆช่องทางการทำมาหากินช่องทางการทำเงินเข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะมีคนน่ะนำโชคตรงนี้มาให้นะคะนำโชคนำช่องทางมาให้ แล้วคุณก็ มีความสามารถด้วยที่จะทำได้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเรื่องอะไรเนี่ยดีมากเลยนะก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าไงแต่ว่ามันจะมีโชคอ่ะ มีโชคดีเกิดขึ้นทางด้านการเงินแล้วก็มีโอกาสได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะระวังนะเงินที่ได้มาเนี่ยบางทีแบบ คุณอาจจะแบบใช้จ่ายแบบบ้าคลั่งก็ได้นะแบบบางทีได้มาเยอะใช่ไหมได้มาแบบฟุกๆอย่างเงี้ย เราอาจจะลืมตัวอะไรที่เราอยากได้เราจะตะบี้ตะบันซื้อมันหามันมาอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังในจุดนี้จุดนึงเพราะว่า คุณก็มีเกณฑ์ที่จะ ใช้จ่ายมันฟุ่มเฟือยอ่ะเกินความจำเป็นในบางจุดนะคะนั้นก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะนะในตรงนี้นะในส่วนของเรื่องการเดินทางเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะปลอดภัยดี เรื่องสุขภาพเนี่ย ให้คุณระวังข้อมือนะ ข้อมือข้อเท้านะแล้วก็เรื่องการกิน ห้ามกินของกึ่งสุกกึ่งดิบหรือแบบดิบเลยอย่างนี้ไม่เอานะคะอย่างคนที่แบบว่าชอบทานปลาแซลมอนซาซิมิอะไรพวกนี้ไอ้พวกดิบๆพวกนี้ให้หยุดก่อนนะคะเพราะว่า ในเนี้ยเขาบอกว่าคุณจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารท้องจะบวมนะบางคนอาจจะ มีลมในท้องหรือมีอะไรไม่รู้ว่าที่เห็นจากในไพ่ขึ้นมาเนี่ยคืออาจจะมีอาการแบบท้องแข็งท้องบวมอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้น กึ่งสุกกึ่งดิบหยุดกินไปก่อนภายในเดือนนี้นะคะให้ระวังอาหารเป็นพิษอาหารการกินเชื้อแบคทีเรียเชื้อ อะไรต่างๆนานาให้ระวังนะที่มันมากับอาหารอะไรแบบนี้นะคะนะให้ระวังมากๆนะถ้าระวังแล้วพ้นเดือนนี้ เอาประมาณ50วันละกันนะคะนะให้ถ้าพ้นอัน50วันนี้เราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะ ให้ระวังนิดนึงเรื่องอย่างอื่นนะไม่มีประเด็นนะสุขภาพมีแค่นี้นะคะส่วนในเรื่อง เรื่องคนที่ทำงานใน บริษัทนะหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะก็จะมีโชคจากการทำงานเหมือนอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อข้างต้นนะคะ บางคนอาจจะได้ ไปสัมผัสกับ สิ่งพิเศษบางอย่างที่เหนือธรรมชาติด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปงานบุญงานประเพณีต่างๆหรือ คุณอาจจะมีสัมผัสอะไรบางอย่างที่มันมีโอกาสที่จะไปเจอสิ่งลี้ลับอะ สิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งที่แบบคนอื่นไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นทางด้านความเชื่อเรื่องทางผีสางก็ได้เรื่องเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างนี้ก็ได้ท่านมาอาจจะแบบมาให้โชคนี้ก็ได้นะก็เป็นไปได้นะอาจจะมาให้โชคหรืออาจจะไปเห็น ของเก่า ของโบราณหรืออาจจะไปฝันเห็นอะไรในอดีตชาติของตัวเองกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในภวังค์แล้วมันจะมีโอกาสจะได้สัมผัสมีโอกาสที่จะได้เห็นบางคน อาจจะสัมผัสได้เจ้าที่ให้โชคให้ลาภก็อาจจะได้ฟุกได้โชคได้ลาภได้เงินทองมาจากตรงนั้นน่ะนะคะเป็นประมาณอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น ไพ่สรุปเนี่ยเขาให้คุณเนี่ยพยายามถือศีลนะเพราะว่าคุณได้ศีลพระพรหมนะคะ1ถ้าเราเห็นแล้วเราอย่าพูดจาเพ้อเจ้ออันนี้บอกเลยนะ ถ้าเราไปสัมผัสสิ่งพิเศษอะไรเหนือธรรมชาติหรือว่าท่านจะมาให้เลขให้ความโชคดีหรือคุณต้องเงียบนะคะนะคุณห้ามพูดกับใครรู้คนเดียวนะรู้คนเดียวคิดคนเดียวเพราะมันจะมีอะไรบางอย่างบอกให้เราทำแบบนี้แบบนี้คิดแบบนี้แบบนี้ ทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ยิ่งสมมุติแบบไปเห็นอะไรที่มันจะต้องทำให้เราได้โชคได้ลาภเนี่ยเงียบเลยไม่ต้องพูดกับใครไม่ต้องบอกใครนะคะนะในไพ่ใบนี้ก็บอกว่าให้ถือศีล อย่าพูดจาสอดเสียดเพ้อเจ้อ เห็นแล้วห้ามพูดเพราะถือว่าเขาให้โชคคุณแล้วถ้าคุณไปพูดคุณไปประกาศโชคนั้นจะไม่ใช่ของคุณอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันจะมีคนอื่นที่ดวงดีกว่าเราก็มีไงอาจจะแบบว่าเป็นดวงขัดกันขัดโชคขัดลาภกันแล้วคุณก็จะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถือศีลเงียบๆเห็นอะไรเงียบเงียบแล้วก็ไปทำนะคะแล้วคุณจะได้นะคะ มีอย่างเดียวคนที่เงียบแล้วไม่ได้เนี่ย แสดงว่า เขาเรียกอะไรนะ บุญที่เราสะสมมามันยังไม่มากพอบางทีเทวดาอะไรหยิบยื่นให้เราเนี่ยแล้วเราไม่เคย บุญเราไม่เคยเติมลงไปเราใช้อันเก่าที่เราพกมาเกิดมันก็พองไปเรื่อยเทวดาก็พยายามยื่นยื่นยื่นถุงเงินให้ยื่นยื่นยังไงมันก็เราก็เอื้อมไปหยิบไม่ได้สักทีนะเพราะบุญเราพร่องเพราะฉะนั้นทุกคลิปของอาจารย์นะ ที่ทำมาเนี่ยนะคะก็จะพยายามบอกทุกครั้งเลยให้สวดมนต์นั่งสมาธิไม่มีเวลาก็เปิด YouTube นั่งรีดผ้านั่งสวดมนต์นั่งฟัง YouTube สวดไปด้วยเนี่ยก็ได้บุญแล้วนะคะมันเป็นการเติมบุญในทุกๆวันนะคะเพราะเวลา ที่เราจะโชคดีแบบนี้นะเราคว้ากระโดดเอื้อมนิดเดียวเราคว้าได้เลยนะ ก็ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ลองสวดยอดพระกันไตรปิฎกบทมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูดูนะคะนะ พยายามทำนะคะ แล้วก็โชคดีจะบังเกิดนะ ชุดนี้ จะบังเกิดแน่นอนเลยความโชคดีนะคะ แล้วอุปสรรคที่แบบเราคิดว่าเราเจอมานะ เดี๋ยวของคุณเนี่ยจะค่อยๆหลุดทีละข้อทีละข้อเลยนะคะ แล้วก็ความโชคดีมหาศาลเลย คุณได้เศียรพระพิฆเนศนะคะ อุปสรรคที่มีเนี่ย บางอย่างมันก็จะค่อยๆหลุดแล้วอะนะคะ ก็พยายามสวดมนต์ใส่บาตรทำบุญเยอะๆนะ แล้วกรวดน้ำนะคะ ให้เจ้าที่เยอะๆ ทั้งที่บ้านที่ทำงาน แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆนะคะ เพราะคุณได้เศียรพระพรหมเนี่ยปฏิบัติให้หนักแล้วก็โชคดีจะเกิดแบบพลิกเลยพลิกชีวิตเลยนะคะ นี่มีโอกาสมากเลยนะคะ มีโอกาสมาก เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจทำหน่อย มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะ เตือนเนาะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะ เมื่อกี้ว่าจะไม่พูดแล้ว แต่ว่าก็มีเสียงมาอีกแล้วนะคะ ไม่พูดไม่ได้ ให้ระวังอุบัติเหตุนะ ระวัง เจ็บตัว ระวังเลือดตกยางออก ฟกช้ำเป็นจ้ำบวมอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องขาเรื่องหัวเข่าเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ ระวังหกล้มอ่ะ ก้นเกิ้นจ้ำลื่นอะไรพวกนี้นะคะ ให้ระวังให้ดีนะ แล้วขับรถขับราก็ระวังนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมากเลย แล้วก็น้ำก็เริ่มมาแล้วด้วยนะคะ ในหลายจังหวัดก็น้ำท่วมแล้วด้วย เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ เรื่องอุบัติเหตุไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ทางรถทางเรือทางน้ำนะคะ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะ คนที่มีความโชคดีมาบังเกิด บางทีคนจะรวยมันจะมีมารมาผจญนะคะ มันจะมีมารมาผจญ หรือบางคนก็ได้มาเป็นทุกขลาภ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงให้สวดมนต์แผ่เมตตาเยอะๆ มันจะได้ไม่เกิดเรื่องพวกนี้กับเรานะคะนะ นะพยายามนิดนึงนะ เพราะว่าโชคดีมากเลยนะคะนะโชคดีจนไม่รู้อาจารย์จะบอกว่าโชคดียังไงแล้วนะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นศัตรูที่อะไรก็คือจะแพ้พ่ายไปนะคะ นี่ถือว่า คุณได้ไพ่ดีมากเลยนะในชุดนี้นะคะ ในภายภาคหน้าเนี่ย เกณฑ์ชะตาของคุณนะ คุณมีโอกาสที่จะไปเจริญงอกงามต่างถิ่นด้วยนะ อย่างเช่นคุณอยู่กทม คุณอาจจะไปยิ่งใหญ่เจริญงอกงาม เปิดบริษัทดวงดีขึ้นเยอะๆ อาจจะไปอยู่ทางเหนือแล้วรวยอะไรเงี้ย คือเหมือนว่าถ้าอยู่ในถิ่นบ้านเกิดเนี่ย อาจจะไม่ เจริญงอกงามมาก แต่ถ้าเกิดสมมติไปอยู่ต่างถิ่น มีโอกาสที่จะรวย นะ มีโอกาสที่จะรวยแล้วฝังรกรากอยู่ที่ ไม่ใช่บ้านเกิดของเราอะนะคะ ย้ายถิ่นฐานแล้วก็จะทำมาหากินดี แล้วก็จะเกิดความร่ำรวยนะคะนะ อาจารย์ขออวยพรนะคะ ให้คุณนะและคนในครอบครัวที่คุณรักนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ คนที่ดูคลิปของอาจารย์เนี่ยนะ ได้โชคนะคะ ได้โชคได้ลาภ ไม่ว่าจากอะไรก็ตามแต่เนี่ย ขอให้ดวงเปิดนะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับทรัพย์นะ ให้เจ้าที่เจ้าทางให้ครูบาอาจารย์ช่วยนะคะ ให้เงินทองไหลมาเทมาจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันเนาะ และยังไงอาจารย์ก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์นิดนึงนะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ